สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามเข้ามาก็เลยจัดทำคลิปนี้แบบเร่งด่วนนะครับคำถามที่ว่า มะละกอเนี่ยเราจะแยกเพศช่วงไหนดีตอนไหนดี อายุเท่าไหร่ต้นสูงเท่าไหร่ คลิปนี้ผมเอาต้นจริงมาให้ดูเลยครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้ข้างแท้งน้ำนะครับ ก็กำลังติดดอก เล็กๆนะครับเป็นดอกของต้นสมบูรณ์เพศด้วยนะต้นกระเทยนะครับดอกลักษณะนี้ คือดอกลักษณะเป็นคอขวดบิดนิดหน่อยบิดเป็นเกลียวนิดหน่อยนะเป็นดอกของต้นสมบูรณ์เพศนะครับ ความสูงอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ต้นนี้บำรุงอย่างดีด้วยเปลือกไข่บดกับขี้เถ้าถ่านนะครับถัดมาอีกต้นหนึ่ง ก็ ติดผลเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับเป็นต้นตัวเมียนะครับเป็นลักษณะดอกของต้นตัวเมียผมเก็บไว้ไม่ได้ปลูกในเชิงการค้าเท่าไหร่ปลูกไว้กินเองนะครับ ความสูงอยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรครับโดยประมาณนะ ห่างพื้นดินแค่ หกสิบเซนติเมตรเอง ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ ลักษณะผลเรียวยาวเป็นผลของต้นกระเทยนะครับเป็นผลที่สมบูรณ์ก็ติดผลตั้งแต่ต้นอย่างเล็กนะครับอันนี้ผมปลูกไว้ข้างแท้งน้ำทั้งหมดเลยหากถามว่าต้นสูงเท่าไหร่ถึงจะแยกเพศได้แยกเพศได้ตั้งแต่เริ่มเห็นดอกมะละกอนะครับ บางคนอาจจะปลูกแบบไม่ดูแล ก็อาจจะสูงเลยเม็ดนึงขึ้นไปนะครับแต่ของผมเนี่ย ประมาณหกสิบเซนก็ติดดอกออกผลแล้วนะครับเพราะว่ามีการบำรุงด้วยเปลือกไข่บดกับขี้เถ้าถ่านเหมือนคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยทำออกไปอย่างที่เคยบอกไปนะครับมะละกอจะมีสามเพศก็คือต้นตัวผู้อันนี้ผมไม่มีภาพให้ดูนะครับแล้วก็ต้นตัวเมียดอกจะบิดเป็นเกลียวจะมีผลเล็กๆออกมาผลลักษณะป้อมๆสั้นๆนะครับอันนี้เป็นลักษณะของผลจากต้นตัวเมียนะครับแต่ต้นนี้เป็นต้นสมบูรณ์เพศนะก็คือมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างบางผลนะครับส่วนผลของต้นสมบูรณ์เพศเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยครับมีผลเรียวยาวเนื้อหนาเป็นที่ต้องการของตลาดอันนี้พูดถึงมะละกอฮอลแลนด์นะมะละกอโดยทั่วไปก็เหมือนเหมือนกันครับเนื้อจะหนาจะแน่นผลจะไม่กลวงเท่าไหร่นะครับสรุปก็คือเราจะแยกเพศตอนไหนแยกเพศตอนที่เราเห็นดอกมะละกอครับลักษณะของดอกมะละกอที่เกิดจากต้นกระเทยเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายคอขวดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนลักษณะของดอกมะละกอ ที่เกิดจากต้นตัวเมียเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเกลียวจะมีผลข้างในเล็กๆขึ้นมาเลยนะครับแยกเพศได้ตอนที่เราเห็นดอกมะละกอแยกเพศได้ช่วงมะละกอที่มีความสูงประมาณ หกสิบเซนติเมตรขึ้นไปอันนี้เราต้องดูแลให้ติดดอกออกผลด้วยนะครับบางคนปลูกท่วมหัวแล้วยังไม่ติดดอกออกผลเลยก็ลองใช้วิธีการที่ผมเคยทำไปหลายๆคลิปนะครับ ปลูกบนพื้นที่ดินร่วนปนทราย รองพื้นหลุมสักหน่อยแล้วก็ มีการบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ก็ได้เปลือกไข่บดก็ได้ขี้เถ้าถ่านผสมเปลือกไข่บดก็ได้นะครับและที่สำคัญต้องรักษาความชื้นให้ดีด้วยลองนำไปใช้ดูสวัสดีครับ